เปิดคำทำนายในวันนี้ หากคำทำนายใดดี ขอให้เป็นดั่งพลังแรงพลังใจ ส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางไม่ดี ขอให้เป็นการเตือนสติ และการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนเกิดปีมะเมียมีดวงชะตาการงาน ดวงโชคลาภ ดวงสุขภาพ และความรักเป็นอย่างไร ก่อนอื่น ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป เริ่มต้นคำทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ ดวงการงาน ดวงการงานของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมีย หรือในคนเกิดปีม้า ในเดือนตุลาคมนี้ ต้องบอกว่าดวงการงานของคนที่เกิดปีมะเมียนั้น มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวัง มาดูในเรื่องดีกันก่อนในเดือนตุลาคมนี้ คนที่เกิดปีมะเมียนั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคนที่เกิดปีมะเมีย โชคชะตาที่หมุนเวียนนำพาเอาสิ่งดีๆ เอาพลังงานดีๆด้านบวกมาสู่คนที่เกิดปีมะเมียในเดือนตุลาคมนี้ ต้องบอกว่าชีวิตคนเกิดปีมะเมีย ใครที่เคยเจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหาในเรื่องการงานในเดือนตุลาคมนี้ สถานการณ์กำลังพลิกผัน กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อะไรที่มันเคยแย่ หรือว่าสิ่งอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาในเรื่องงาน กำลังจะผ่านพ้นไป คนเกิดปีมะเมีย กำลังก้าวข้ามผ่าน เมฆหมอกร้าย กำลังจะจางหาย เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าดวงชะตาการงานกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาขาขึ้นนั่นเอง กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นในดวงการงานของคนที่เกิดปีมะเมียในเดือนตุลาคมนี้ คนที่เกิดปีมะเมียนั้น มีเกณฑ์จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาบางคนจะอยู่ในช่วงเวลาได้หยิบจับลงมือทำอะไรใหม่ๆ มีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเกิดขึ้น หรือว่าได้จับงานใหญ่ ได้ทำงานสำเร็จ หรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน บางคนก็จะเป็นลักษณะของการได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ ความรับผิดชอบ ได้เปลี่ยนงาน ได้ย้ายงาน เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนเกิดปีมะเมียทั้งหลายในดวงการงานของคนเกิดปีมะเมีย ยังมี ความยุ่งยากสักหน่อย การงานอาจจะเหนื่อยสักหน่อย บางคนอาจจะต้องจับงานสองงาน จับงานหลายๆงานในเวลาเดียวกัน บางคนมีเกณฑ์ได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพ หมายความว่าใครที่กำลังอยากจะมีกิจการ หรือว่าลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเอง จะมีดวงมีโอกาสได้เริ่มต้น ได้ลงมือทำ คนเกิดปีมะเมียจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในดวงการงาน คนเกิดปีมะเมียรวมการงานฟังดูดีแบบนี้ แต่ต้องมีเรื่องให้ระวังด้วยเช่นกัน เตือนให้ระวังในเรื่องของดวงการงานที่มีเกณฑ์ต้องเจอกับการปะทะ หรืออาจจะเจอกับสถานการณ์ที่เร่งงานที่รีบงานที่กดดัน หรือว่าเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาบางอย่าง ที่อาจจะต้องทำให้ปะทะกับผู้คน คนเกิดปีมะเมียต้องระวังให้ดี ระวังในเรื่องของการมีปัญหาขัดแย้งกับคนที่ทำงาน หรือว่าคนที่เรานั้นต้องร่วมงาน ระวังอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ถ้าคนเกิดปีมะเมียใช้สตินำหน้าในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์จะสามารถผ่านพ้นไปในเดือนตุลาคมนี้ และจะได้พบรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยอยู่ คนเกิดปีมะเมียทั้งหลาย การงานคนเกิดปีมะเมียเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่ม เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์หรือบริษัทที่กำลังที่เป็นที่รู้จักของคนในวงการในวงกว้างมากขึ้น คนเกิดปีมะเมียทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขายในช่วงนี้จะขายดิบขายดี มีกำไร มีออเดอร์เยอะ มีคนสั่งสินค้าเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายออนไลน์ หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้าน ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง ต้องบอกว่าอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมา ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานในสายอาชีพที่ทำอยู่ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนที่เกิดปีมะเมีย ส่วนใครที่กำลังเปลี่ยนงานหรือย้ายงาน ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้ย้ายงานและเปลี่ยนงาน แล้วไปเจองานที่ชอบ ไปเจองานที่ใช่ ไปเจองานที่เหมาะกับตัวเราหรือใครที่เปลี่ยนงานไป คนละสายงานไปเลย ก็จะยังทำได้ดี ยังทำได้ คนเกิดปีมะเมียทั้งหลาย ส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศ หรือไปเรียนต่อต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไป ใครที่กำลังหางานสมัครงานในเดือนตุลาคมนี้ สมัครงานก็มีเกณฑ์มีโอกาสได้งาน ดวงการงานผ่านไป เรามาดูดวงทางด้านการเงินกันบ้าง ในเดือนตุลาคมนี้ คนเกิดปีมะเมียหรือว่าปีม้า จะมีดวงการเงินเป็นอย่างไร สำหรับดวงการเงินของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมีย ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะพูดถึงการเงินที่มั่งคั่ง การเงินที่ดี ของคนที่เกิดปีมะเมีย ในเดือนตุลาคมนี้ เป็นคนที่หาเงินเก่ง ฉลาดหาเงิน คนเกิดปีมะเมีย เรียกได้ว่าจังหวะดีๆ โอกาสดีๆ อยู่ไหน คนเกิดปีมะเมีย มักจะไม่ปล่อยให้พลาด ไม่ปล่อยให้หลุดมือ ลงทุนทำอะไรไป ลงทุนไว้จะมักได้ผลกำไร ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจ ในเดือนตุลาคมนี้ ได้เงินจากการช่วยคนอื่น แก้ไขปัญหา หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่น ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากคนรอบข้าง ใครที่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน จะมีคนใกล้ชิด คนในครอบครัว หรือคนใกล้ตัวหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ ใครที่เคยสูญเงินก้อนไป หรือสูญเสียของรักของหวงอะไรไป มีเกณฑ์จะได้คืนกลับมา หรือว่าได้บางสิ่งบางอย่างชดเชยกลับมา ทำให้สภาพจิตใจของเรานั้นได้รับการเยียวยา คนที่เกิดปีมะเมียทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดปีมะเมียในเดือนตุลาคมนี้ การมีรายได้เข้ามาหลายทาง มีรายได้เกิดขึ้นจากช่องทางใหม่ๆ มีโอกาสดีๆ เรื่องการเงิน เงินไหลเข้ามาเรียกได้ว่าการเงินเพิ่มพูน เป็นช่วงเวลาที่ดวงการเงินดี ไม่มีติดขัด คนเกิดปีมะเมียทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่คนเกิดปีมะเมียต้องระวังคือ ในเรื่องของการเก็บออมนั่นเอง ดวงการเงินดีแบบนี้ คนเกิดปีมะเมียเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ มีเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะหาเหตุผล ต้องใช้ต้องจ่ายออกไป หรือมักมีเรื่องต้องใช้เงิน เรียกได้ว่าใจไม่นิ่งเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ มีเข้ามาแล้วก็มักจะอดใจไม่ไหว หาเรื่องใช้เงิน ทำให้คนที่เกิดปีมะเมียนั้น ต้องระวังในเรื่องของการเก็บเงินในเดือนตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นดวงการเงินผ่านไปใช้จ่ายอย่างมีสติรอบคอบให้มาก ในทุกๆการใช้จ่าย มีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วย เป็นสำคัญ ดวงชะตาการเงินผ่านไป มาดูดวงโชคลาภกันบ้างในเดือนตุลาคมนี้ คนที่เกิดปีมะเมียนั้น มีดวงโชคลาภเป็นอย่างไร สำหรับดวงโชคลาภของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมียหรือว่าปีม้า การมีเรื่องน่ายินดี มีความโชคดีเกิดขึ้น และเมื่อเสี่ยงทายหรือเสี่ยงโชคคนเกิดปีมะเมียมีโอกาสมีโชคลาภได้ในเดือนตุลาคมนี้ เรียกได้ว่าโชคลาภของคนที่เกิดปีมะเมียนั้นจะมาจากเด็กเล็กๆนำพามาให้ในเดือนตุลาคมนี้ คนเกิดปีมะเมียทำบุญกับเด็กอ่อน เด็กด้อยโอกาส เด็กเล็กๆก็จะเสริมดวงชะตาคนที่เกิดปีมะเมียได้ดี หรือทำบุญกับสัตว์ใหญ่ สัตว์สี่เท้าก็ได้เช่นกัน ดวงชะตาโชคลาภผ่านพ้นไป โชคลาภเป็นสิ่งที่เรากะเกณฑ์ไม่ได้ ถึงเวลาจะมาก็มา แต่เราสะสมบุญบารมี และคุณงามความดีเข้าไว้ และเมื่อถึงเวลาโชคลาภก็จะมาเยี่ยมเยือนดวงชะตาเรานั่นเอง คนเกิดปีมะเมียทั้งหลาย คนเกิดปีม้าทั้งหลาย ดวงโชคลาภผ่านพ้นไป มาดูดวงชะตาทางด้านสุขภาพกันบ้าง ว่าในเดือนตุลาคมนี้ ดวงสุขภาพของคนที่เกิดปีมะเมียจะเป็นอย่างไร ต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่มาจากในโรคของความดัน หรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือด หรือว่าของเหลว หรือว่าโรคอ้วน ต้องระวังให้ดี คนเกิดปีมะเมียทั้งหลายต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ ใครที่ไม่เคยตรวจสุขภาพ อย่าลืมตรวจสุขภาพกันบ้าง ดวงสุขภาพผ่านไป เรามาดูดวงชะตาทางด้านความรักของคนที่เกิดปีมะเมียในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าใครกำลังจะคบหาดูใจกันอยู่ จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์จะคืบหน้าและก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ในเดือนตุลาคมนี้ จะมีสถานะดีๆเข้ามา ส่งเสริมหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง ส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่ เป็นคู่รักกัน ถ้าทะเลาะกันก็จะคืนดีกัน ปรับความเข้าใจกันได้